ในสัปดาห์นี้นะครับถ้าจะพูดถึงรถยนต์นะครับที่จะใช้ในชีวิตประจำวันในเมืองนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นรถยนต์สไตล์ที่เป็นสไตล์มินิหรือว่าเล็กๆนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมนะครับและรายการ Truck TV นะครับจะนำเสนอรถยนต์คันนี้เลยเจ้า Mini Cooper คันนี้นะครับซึ่งเป็นรถยนต์ subcompact car นะครับสไตล์เล็กๆมินินะครับกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับและวันนี้นะครับสมรรถนะและสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องโดยสารรวมถึงอัตราเร่งนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวต้องตามไปดูครับผมจะพาไปทดสอบครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่บนเจ้า Mini Cooper คันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเป็นรถเรียกได้ว่าเป็นรถ subcompact ก็ได้หรือว่าเป็น crossover อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นสไตล์ของ ต้นฉบับของมินิมินิเลยซึ่งปกติแล้วรถมินิที่ออกแบบมาเนี่ยจะค่อนข้างเป็นรถที่ค่อนข้างจะเล็กนะครับใช้งานในเมืองเครื่องยนต์บล็อกเล็กนะครับเป็นรถสไตล์ยุโรปนะครับแต่ว่าเจ้าตัว Countryman ตัวนี้หรือว่าเจ้า Mini Cooper คันนี้นะครับถูกออกแบบใหม่มานะครับเพื่อให้ใช้งานในเมืองได้สะดวกสบายแล้วก็สามารถที่จะใช้งานเดินทางตามต่างจังหวัดได้สบายนะครับโดยห้องโดยสารนี้ค่อนข้างที่จะดูแล้ว กว้างขวางนะครับแต่ความรู้สึกของ นักทดสอบนะครับที่เข้ามานั่งเนี่ยอย่างตัวผมเองนะครับรู้สึกได้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นลักษณะของ go kart feeling นะครับก็คือสไตล์ลักษณะของตัวรถหรือว่าจุดศูนย์ถ่วงในการที่จะนั่งเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ต่ำนะครับมั่นใจทำให้มั่นใจในการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นการเข้าโค้งเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดเป็นสไตล์รถ เอส ยู วี หรือว่าเป็น รถออฟโรดที่สไตล์สูงๆเนี่ยการเข้าโค้งอาจจะมีความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะ เสียวบ้างในเวลาเลี้ยวแต่ว่าถ้าเป็น crossover หรือว่าเป็น subcompact ของมินิเนี่ยครับจุดศูนย์ถ่วงจะอยู่ต่ำโมเมนตัมอยู่ต่ำนะครับ และอย่างหนึ่งคือกับเครื่องยนต์ที่มีให้มานะครับบล็อกไม่ใหญ่มากนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ลิตร หรือว่า หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับแรงม้าที่ให้มาก็เยอะพอสมควรนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อย กว่าๆนะครับเหยียบเกือบสองร้อยเลยนะครับแต่ว่าในรุ่นนี้เนี่ยจะไม่มีเทอร์โบนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น Cooper S นะครับที่เป็นตัว All โฟร์ ตัวนั้นนะครับหรือว่าขับเคลื่อนสี่ล้ออีกตัวหนึ่งก็จะมีเทอร์โบอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบกว่าแรงม้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้แรงม้าจะน้อยลงมาหน่อยแต่ให้การตอบสนองใน เรียกได้ว่าในการขับขี่ในเมืองเนี่ยได้อย่างสบายๆเลยนะเพราะว่า ตัวรถที่ออกมาเป็นสไตล์ของมินิ นะครับ รถไม่ใหญ่มากการขับขี่ในเส้นทางในเมืองที่มีการจราจรที่คับคั่งเนี่ย ต้องการความไวอีกอย่างนึงคือช่องทางถนนเนี่ยค่อนข้างที่จะแคบนะครับรถที่ออกแบบมาเป็นสไตล์อ่า subcompact ของอย่างมินิเนี่ยจะทำให้การเข้าโค้งหรือว่าการ พูดตรงๆตามภาษาวัยรุ่นก็คือมุดไปมุดมาเนี่ยทำได้ง่ายด้วยอัตราเร่งของเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยกดคันเร่งเนี่ย ตอบสนองได้จริงๆครับ เอ็ม สาม นะครับ เอ็ม สี่ ความเร็วเนี่ย ตอบสนองทุกเกียร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์ที่หนึ่งเกียร์ที่สองเกียร์ที่สามนะครับ ลักษณะของการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยบอกได้เลยว่า ไหลลื่นมาก สิ่งที่ให้มานอกเหนือจาก Steptronic ที่มีทางด้านเกียร์ด้านล่างแล้วนะครับในที่พวงมาลัยก็ยังมีมาให้เหมือนกันนะครับเป็นลักษณะของ paddle shift นะครับทางด้านซ้ายและด้านขวาในการปรับตำแหน่งนะครับก็คือดันขึ้นนะครับดันออกนอกตัวนะครับก็จะเป็นตำแหน่งที่เกียร์ปรับลงนะครับจะอยู่ที่หนึ่งหรือสองแต่ถ้าต้องการ ความเร็วนะครับก็ปรับขึ้นมานะครับดันเข้าหาตัวนะครับ step ที่สอง สาม แล้วก็สี่นะครับแต่ว่าในความอัจฉริยะของเกียร์นะครับจะอ่านในลักษณะถ้าเกิดว่าเออผมไม่อยากขับเป็นลักษณะของ paddle shift แล้วผมอยากขับเป็นอัตโนมัตินะครับเราก็ปล่อยเอาไว้เฉยๆสักประมาณไม่เกินห้าวินาทีก็จะกลับสู่ตำแหน่งโหมดอ่า D นะครับก็จะเข้าสู่เกียร์อัตโนมัติปกติ สิ่งอำนวยความสะดวกที่ให้มาในรถนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือนไมล์ที่อยู่ด้านหน้านะครับอันนี้เป็นวัดรอบ ที่อยู่ด้านหน้าผมนี้เป็นวัดรอบนะครับส่วนตรงกลางนี้คือเป็นไมล์เข็มไมล์นะครับที่วัดออกมาว่ามีความเร็วได้ถึง กิโลเมตรที่เท่าไหร่นะครับอย่างเรือนไมล์กลมๆอันใหญ่นี่อยู่ตรงกลางเนี่ยมองเห็นชัดเจนนะครับความเร็วสูงสุดในเรือนไมล์ก็คือสองร้อยหกสิบกิโลเมตรนะครับ มีขีดวัดน้ำมันมองเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเติมเต็มถังเนี่ย เท่าไหร่นะครับแล้วก็ จอนะครับที่แสดงผลถึงว่า speed ตอนนี้ range กิโลที่เหลือหรือว่า จำนวนปริมาณน้ำมันที่เหลือแล้วก็อุณหภูมิภายนอกนะครับนอกเหนือจากโชว์ตรงกลางแล้วนะครับที่พวงมาลัยด้านซ้ายนะครับหรือว่าในปุ่มปรับไฟเลี้ยวนะครับสามารถที่จะเลือกปรับ control ได้นะครับปุ่มก็คือถ้าเกิดกดไปหนึ่งครั้งก็จะโชว์เห็นเลยว่าน้ำมันเหลือเท่าไหร่ นะครับอีกทีนึงก็จะเหลือปริมาณเฉลี่ยว่าเราขับเนี่ย เก้าจุดเก้า กิโลเมตรต่อหนึ่งลิตรนะครับหรือว่าในการขับการถอนคันเร่งหรือการเติมคันเร่งเนี่ยก็จะแสดงผลออกมาเลยอย่างเช่นตอนนี้ผมถอนคันเร่งนะครับความเร็วแล้วก็การเฉลี่ยการกินน้ำมันก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าแต่ถ้าเกิดผมเร่งคันเร่งไปก็อยู่ที่ประมาณ สี่จุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับเจ้ามินิคูเปอร์คันนี้นะครับอย่างที่บอกไปแล้วว่าอัตราเร่งก็ดีหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีอยู่ในภายในห้องโดยสารรวมถึงความสะดวกสบายแล้วก็การใช้งานในชีวิตประจำวันในเมืองแบบนี้นะครับที่มีการจราจรที่คับคั่งนี่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบจริงๆเลยนะครับกับเจ้ามินิคูเปอร์คันนี้นะครับผมว่าน่าเสียดายนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ มินิคันทรีแมนใช้เครื่องยนต์ สี่ สูบ หนึ่งจุดหก ลิตร ให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าที่ หกพัน รอบ และส่งผ่านกำลังระบบเกียร์อัตโนมัติถึง หก สปีด